ก็กลายเป็นหนึ่งศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์อ่ะหมุนเวียน ต่อไปในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียน เขาบอกว่ามันเป็นไม่หมุนเวียนก็เอาตามเขา ก็คือตัวเงินจ่ายตัวนี้แหละที่ค้างเอาไว้เนี่ยสุดท้ายมันมาถูกจัดอยู่ในไม่หมุนเวียนไง แล้วก็ใส่ตัวเงินจ่าย
เป็นแสนห้า
เจ็ดแสนห้า หมดยังฮะหนี้สินที่เอามา หมดแล้วดังนั้นก็รวมเลย มันคือไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้ใช่ไหม ก็รวมหนี้สินนะ ปื้อปื้อรวมกัน ก็คือแปดห้าแปดสามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์
เดี๋ยวมันจะมี point สำคัญนะ เห็นเห็นดูเนิบๆเงี้ย สุดท้ายกูจะทำงบลงตัวเปล่ามันคือไอ้ตรงเนี้ยระดับตอนเนี้ย ตอนนี้ทำอยู่เฮ้ยก็แค่ลอกมาใส่จะมีอะไร เดี๋ยวตอนท้ายกูต้องทำให้มันลงตัวพอดีอ่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ลง
ก็ลงอ่ะถ้าเกิดคุณรู้วิธีการทำอันนี้อันนี้มันไม่ยากใช่ป่ะลอกมาใส่ อ่ะต่อต่อไปหกอันนี้คือหมุนหนี้สินนะ ต่อไปก็หัวข้อต่อไปก็คือส่วนของเจ้าของถือหุ้นเนี่ย หนังสือข้อนี้เขาเป็นบริษัทนะเขาก็เรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น ก็คือบัญชีหมวดสามนั่นเอง ตัวแรกเลยก็คืออะไร หุ้นสามัญล้านห้า ใส่ล้านห้า มีอะไรฮะ เงินปันผลจ่าย สามสองสี่ เขาไม่โชว์ คุณดูนะ เขาเอามาแค่เพียงหุ้นสามัญตัวเดียว มันมีเงินปันผลจ่ายอยู่เท่าไหร่ หมื่นห้าร้อยใช่ป่ะ
จะรวมอยู่ในกำไรสะสม
เออเขาจะไปปรับให้มันเป็นกำไรสะสมเลย ดังนั้นเป็นเหมือนว่าเราจะต้องไปทดกระดาษทดให้มันได้กำไรสะสมออกมา เพื่อจะมาโชว์อยู่ตรงนี้เป็นยอดสุทธิ อันนี้ก็คือเนี่ยแหละที่ผมบอกว่ามันจะทำไม่ลงตัวก็ตรงนี้แหละ
กำไรต้นงวดระหว่างงวด
อ่าดูนะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้บริษัทเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้หุ้นสามัญกับกำไรสะสมอะ คราวนี้กำไรสะสมเนี่ยคุณยังไม่รู้หรอกมันเท่าไหร่คุณต้องไปคำนวณข้างนอกกันเอง การคำนวณกำไรสะสมก็คือ ลืมป่ะ อ่าแล้วก็ลืม
ถ่ายรูป
<laughs> กำไรสะสม
กำไรต้นงวด
คุณก็ต้องเอากำไรสะสมต้นงวดมา วิธีนะกำไรสะสม ต้นงวด
ระหว่างงวด
ต้นงวดมีป่ะโจทย์บอกมาป่ะ เขาไม่ได้บอกมาหรอก
อืม
แล้วผมรู้ได้ไงว่าเขาไม่บอกมา
ต้องดูในงบตอนแรก
ถ้าเกิดมีมันจะต้องบอกมาตอนแรก
ต้องใส่
นี่ไงนี่นี่ดูงบจากโจทย์เลย ถ้าถ้ามีมันต้องมีเขียนว่ากำกำไรสะสมเท่าไหร่ว่าตรงนี้ต้องมีต้องมีตรงหมวดสามใช่ไหม
กำไรสะสม
แปลว่ามันยังไม่เคยมีกำไรมาเลยตั้งแต่เปิดกิจการมากำไรสะสมยังเป็นศูนย์อยู่ ดังนั้นคุณก็ต้องใส่เนี่ยศูนย์ ศูนย์ถ้าเกิดมันมีคุณก็ใส่ตัวเลขไปนะแล้วคุณก็บวก บวกกำไรปีนี้กำไรปีนี้นะ
รายได้
ผมลบไปแล้วเมื่อกี้นะ
หนึ่งล้าน
จำได้ป่ะที่เราทำงบอะไรขาดขาดทุนกันนะ
หนึ่ง
เมื่อกี้มันลบไงกระดานมันไม่พอ คุณเคยทำมาแล้วกำไรขาดทุนว่า
แสนสาม
แสนสามหมื่นหกพันสองร้อยใช่ไหม แสนสามหมื่นหกพันสองร้อยถูกต้องป่ะ ใช่เปล่าคุณ ถูกไหม อ่ะ กำไรกำไรประจำปีอ่ะกำไรสุทธิเนี่ยนะฮะ แสนสามหมื่นหกพัน สองร้อย บวกกันก็ได้กับแสนสามหมื่นหกพันสองร้อย
ลบ หนึ่ง
ไอ้เงินเวลาจ่ายปันผลนะมันต้องไปหาไอ้ตัวนี้ออก บังเอิญเขาจ่ายปันผลก็หักจ่ายปันผล เนี่ย
หนึ่งหมื่นห้าพัน
เนี่ยก็เอามาตรงนี้
หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ยแหละไอ้ตัวนี้แหละจะเอาไปใส่นี่ ปึ๊บ อืมทบข้างนอกเอง แล้วคุณก็รวมกัน รวมหมวดสาม หมวดสามรวมกัน ได้หนึ่งหกสองหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งหกสองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ สรุปแล้วอะไรเนี่ยต้องการรู้อะไรทำมาตั้งไกล ผมต้องการหัวข้อมันคือหัวข้อหนี้สินและทุนใช่ไหม หัวข้ออะไรนะ ดูให้ดีนะ หัวข้อมันคือหนี้สินและทุนนะ ดังนั้นหนี้สินมีเท่าไหร่ฮะ หนี้สินมีตัวนี้ ถูกป่ะหนี้สินตัวนี้ ทุนมีตัวนี้ ดังนั้นมันจะต้องเอาหนี้สินกับทุนมาบวกกัน เนี่ย มาบวกกันกลายเป็นยอดสุทธิเลยเพราะหัวข้อบอกหนี้สินและทุนไง เอามาบวกกันเอาแปด แปดห้าแปดสามศูนย์เนี่ยบวก
สองสี่เก้ ห้าศูนย์
สองสี่เจ็ดเก้าห้าศูนย์ศูนย์อ่า สองสี่เจ็ดเก้าห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยอันนี้ก็คืออะไรรวม หนี้สิน และทุน ที่ผมบอกว่าคุณจะรู้ว่าคุณทำถูกหรือทำผิดก็คืออะไรไหมฮะ
สินทรัพย์
เออสินทรัพย์ยอดรวมสินทรัพย์ที่คุณทำก่อนหน้านี้มันก็ได้เท่ากับสองสี่เจ็ดเก้าห้าศูนย์ศูนย์ด้วย ตัวเนี้ยเห็นไหม มันก็ต้องเท่ากับตัวนี้ด้วยคุณถึงจะทำถูกส่วนมากคนจะไปผิดกันตรงไหนวะผิดไอ้ตรงกำไรสะสมเนี่ยว่าไม่รู้จะหายังไง คุณก็นึกถึงตรงเนี้ยกำไรต้นงวดบวกกำไรสุทธิถ้าไม่มีการจ่ายเงินปันผลก็ไม่ต้องหักนะ มีถึงหักไม่มีก็ไม่ต้องหักต้นเหมือนกับต้นงวดต้นงวดไม่มีก็ไม่ก็ถือว่าเป็นศูนย์อย่างเงี้ย
ทำไมมันต้องเอาไปลบปันผลนะ
เงินปันผลมันจ่ายจากกำไร
โอ้
เงินปันผลเนี่ยมันจ่ายจ่ายจากกำไรสะสม แล้วไอ้เงินปันผลจ่ายมันไม่ถือเป็นค่าใช้จ่ายด้วยนะมันถือเป็นตัวหักจากกำไร จ่ายกับผู้ถือหุ้น ต้องทำอย่างเงี้ยแหละ อ่าคุณถามต่อได้ วันนี้เอากันแค่นี้ใช่ไหม
ไม่ได้ว่า
<laughs> ไอ้จริงๆเราไม่ได้นัดกันวันนี้เรานัดกันวันศุกร์ใช่ป่ะ เท่าที่คุยคุยกันนะ
วันนะ อ๋อใช่ครับ
บอกสิบสามและสิบหกไงแล้วเมื่อวานมาสิบสามบอกสิบสี่ด้วยผมก็ยังงง ผมจดไว้ที่กระดานอยู่ว่ามันสิบหกนี่
แต่วันศุกร์วันศุกร์ไม่ไม่ไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ว่าง อ่าแล้วแต่แล้วแต่ อ่าถามต่อมีเรื่องอะไร
ตอนนี้ครับ น่าจะรู้
ผมอัพอัพโหลดคลิปไว้ใน YouTube แล้วนะตอนนี้เกือบหมดแล้วเมื่อวานที่สอนนะ
ได้ครับ
ไปไปดูย้อนหลังได้ อ๋อยังไม่มีถามเหรอ
มันก็เข้าใจครับแต่ว่าถ้าทำเองมันก็มันก็ ทำ
ก็ใช่ไงมันต้องไปฝึกทำมันต้องไปฝึกทำมันต้องไปฝึกทำ คุณต้องช่วยตัวเองด้วยไง คือจริงๆถ้าเกิดเรียนในห้องเข้าใจก็ไม่ต้องมาเสียเงินเรียนข้างนอกอะ ใช่ปะ
ในห้อง
หรือไม่ค่อยเข้าเรียน
ไม่เข้าเลย
เออนั่นดิ
เข้าแต่ไม่ฟัง นะฮะ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมเข้าไปแล้วไปนั่งฟังซาเบลงงอ่ะ
นะ
ทำไมชอบฟังซาเบลเหรออะไร
เปล่าจานนี้ไฟยิ่งกว่าจรวดเลย
อ๋อเหรอ
เขาไม่เอาแล้วจับไมค์ปุ๊บพุ่งเป็นจรวดเลย
อืมเขาใช้ PowerPoint สอนเลย
ผมกดสไลด์ครับกดสไลด์แชร์แชร์
อ๋อกดสไลด์
ก็เลยใช้มีด
เออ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  แต่มันก็มีในหนังสืออยู่แล้วนะ
ก็อ่านครับ
มันเลือกไม่ได้ชีวิตชีวิตนะในการเรียนมหาลัยนะเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเจออาจารย์ประเภทไหนซึ่งอาจารย์ไม่เหมือนกันเลยสักคน
แต่อาจารย์เขามีข้อดีว่าเวลาไปถามแบบถามหลังไมค์เนี่ยเขาอธิบายนิดนึงเข้าใจ
อ้าว
ใช่
หมายถึงไปถามหลังไมค์นิดนึงได้
ใช่แบบไม่เข้าใจเดินไปถามอาจารย์อาจารย์ก็พูดแบบนิดเดียวพูดสั้นๆแต่แบบโหเข้าใจเลย
เข้าใจ เอาแต่พูดหน้าหน้าห้องนี่
แต่พูดหน้าห้องนี่อะไร ไม่ทันอาจารย์หลุดโลกไปแล้ว
เนื้อหาเยอะ
รอเรื่องสินค้าคง
เออแล้วรอบหน้ามาเจอเรื่องอะไรฮะเนี่ย
กดสี่ผิดงบกับขึ้นสินค้าคงเหลือ chapter เดียว
ประมาณนี้